ไก่เก่งๆต้องซื้อแพงๆใช่ไหม นะครับ เป็นคำถาม จาก FC นะครับ <coughs> คำตอบนะครับ นะก็ ของตรงเนาะครับใช่ครับ นะ ไก่เก่งๆ ต้องซื้อแพงๆครับ เสมอไปเปล่าเสีย <coughs> ไม่เสมอไปครับ ไม่เสมอไป ให้กันฟรีก็มีครับไก่เก่งๆนะครับ ซื้อมาตัวละ500ก็มี ตัวละ1,000ก็มีเก่งเท่ากับตัวละหมื่น นะฮะ ตัวละ 5,000 เก่งเท่า ตัวละ 50,000 ก็มี ไม่เสมอไปแต่ ไก่เก่ง ต้องมีราคา ที่สูง ถูกต้องครับ ถูกต้องนะฮะก็คือ ถูกต้อง แต่มีแต่ด้วย เราสามารถมีไก่เก่งโดยที่ราคาไม่สูงได้ นะครับผม อาทิเช่น ตอนที่ซุ้มฟาร์มใหญ่ๆ เขาทำโปร นะฮะ แบบลูก พ่อแม่ดีๆ นะครับผมคือสายเลือดดีๆนะครับผมถามว่ามันเก่งไหมล่ะสายเลือดดีๆ มันก็มีโอกาสเก่ง นะครับมีโอกาสเก่งกว่าทั่วไป เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์มันดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะมองว่าไอ้ไก่ทั่วไปไม่ดีอีก นะฮะ <coughs> ไก่สายเลือด ไก่ที่มีสายเลือดที่ชัดเจน นะ ถ้าพูดลอยๆไปก็จะว่าไก่สายเลือดเฉยๆไก่ที่มีสายเลือดที่ชัดเจน มีโอกาสเก่งกว่าที่ไก่ที่มีสายเลือดที่ไม่ชัดเจน ครับ ไก่ที่มีสายเลือดไม่ชัดเจนหมายความว่าไก่ที่อาจจะเพาะไก่อยู่ในต่างจังหวัด อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องสายมากมาย อาจจะแบบ ก็อาจจะเป็นซื้อไป เขาเรียกว่า ก่อนที่จะเป็นไก่สายเนี่ยเขาจะเอาไก่ บ้านๆนี่แหละนะครับผมมาไก่สายบ้านๆนี่แหละ นะ มาบีดกันแล้วก็ได้ไก่สายขึ้นมานะใครทำตัวไหนสำเร็จเขาก็จะว่าสายเขา นะครับผม เขาก็จะเอา ก๋อยร้อยง่อนร้อยพม่าร้อยนี่แหละนะครับมาผสมผสานกันให้มันเป็นไก่ก๋อยเชิงง่อน <coughs> ในสามเลือดในตัวเดียวใครทำสำเร็จก็จะเป็นเนี่ยเอกลักษณ์เขา นะอย่างเช่นของ ก๋อยเชิงง่อนของพี่เอี่ยวสามเอี่ยวเอกลักษณ์คนก็จะมองว่า นะ ถ้า ถ้าตีกับไก่พม่านะครับ ต้องพี่เอียวเลยนะครับถนัดสุดแล้วนะฮะ เห็นไหมนะครับผมหรือ ก๋อยเชิงง่อนอ่ะพี่ตูนพี่ตุ้มต่อสิงโต นะครับอันนี้เขา สู้ได้ทุก แบบนะฮะจะเป็นเชิง เป็นก๋อยเหมือนกันเป็นง่อนเขาตีได้หมดนะครับ สำหรับซุ้มนี้นะฮะในเอกลักษณ์เด่นของเขา คือไก่หนึ่งตัวเนี่ยตีได้ทุกไก่ นะครับผมเก่งกับทุกไก่นะครับผมแต่ถ้าเลือกได้ ก็ขอตีพม่าเนาะนะครับ นะ แล้ว <coughs> คำว่า ไก่เก่งต้องใช้เงินใช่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 ดึงเข้ากลับมาหัวข้อก่อนไก่เก่งต้องใช้เงิน ต้องใช้เงินซื้อต้องมีเงินซื้อนะครับ ก็ถึงจะได้ไก่เก่งๆแต่ถ้าไม่มีเงินซื้อ นะ อาจจะมีทุนอาจจะมีแต่มีไม่มากนะครับเราใช้วิธีนี้นะครับผมแนะนำ ใช้วิธี ซื้อลูกไก่มาก่อน นะครับลูกไก่ นะคู่หนึ่ง นะ พ่อนี้คู่หนึ่งผู้เมีย อีกพ่อหนึ่งก็คู่หนึ่งผู้เมียก็ได้นะครับหรือถ้าทุนน้อยจริงๆได้คู่เดียว ในงบที่ประมาณสัก 6-7 พันก็เยอะนะบางคนก็เยอะนะ 6-7 พันเนี่ย อาจจะเงินทั้งเดือนเลยนะครับเอามาคู่หนึ่ง นะ คู่หนึ่งขอตัวผู้ สายหนึ่งขอตัวแม่สายหนึ่งเอามา2ตัวเนี่ยมาผสมบอกเจ้าของฟาร์มเขาว่าให้มันผสมกันได้ <coughs> นะครับ สำหรับท่านที่เริ่มใหม่นะฮะท่านที่เริ่มใหม่หรืออยากจะมีไก่เก่งนะครับเริ่มอย่างนี้ครับเริ่มแบบนี้ นะไม่ต้องไปเอาก่อยร้อย ลำพูน พม่าร้อยแม่เสลียงหรือว่าเชิงร้อยพนัส มาผสมผสานกันให้มันยุ่งวุ่นวายนะครับซื้อมาเลยนะครับซื้อมาเลย นะ น่าจะประมาณ 6-7 พันลงทุนนิดหนึ่งลงทุนนิดหนึ่งนะฮะเพื่อเราที่จะข้ามเขาเรียกว่าถ้าลงทุนแล้วเราจะข้ามเวลาได้ เนาะแต่ถ้าเราทำเองมันก็ได้นะ แต่เราก็ต้องลงทุนซื้ออยู่ดีแหละ แต่ก็จะสั่งก๋อย สมมติว่าเราจะทำสายเชิงเนาะเราก็สั่งก๋อย แม่ ก๋อยลำพูนสั่งกล่องมานี่ขับรถไปเอานี่ไม่คุ้มนะ สั่งก๋อยลำพูนสั่งกล่องมาอาจจะตัวละ 1,500 2,000 แล้วแต่นะฮะแล้วแต่เราซื้อได้ นะตัวผู้ก็ได้ หรือตัวเมียก็ได้ เอามาแล้วก็เอาเชิงจากพนัสมาตัวหนึ่ง ก๋อยลำพูนมาเชิงพนัสมาแล้วก็เอาง่อนจากสาย17ยกมานะง่อนจากหมอภาพมานะครับ เอามา3ตัวเนี่ยมาผสมผสานกัน ก็ต้องใช้เวลาอยู่สัก นะต้องเอาลูกตัวนี้มาใส่ลูกตัวนี้ แล้วค่อย ให้ลูกคู่นี้ออกมาแล้วค่อยเอาลูกคู่นี้มาใส่ นะเห็นไหม ลูกแต่ละตัวมันก็ต้องใช้เวลาอยู่ ชุดละปีนะครับชุดละปี3ปี4ปี5ปีแล้วต้องมาลุ้นกันดูว่า มันจะออกมาอย่างที่เราคาดหวังไว้ไหม นะฮะ ก็อาจจะได้ไก่เก่งเหมือนกันนะครับมีโอกาสได้ไก่เก่งเหมือนกันนะถ้าแบบนี้แต่ถ้าเราอยากได้ไก่เก่งที่มันเร็วขึ้น ซื้อลูกไก่มาคู่หนึ่งนั่นแหละนะครับเราก็น่าจะใช้เงินพอๆกันกับซื้อ3สายมารวมกันนั่นแหละครับ คู่หนึ่ง พ่อสายแม่สาย นะขอเป็นพ่อเบอร์ที่เราชอบอะซุ้มฟาร์มไหนที่เราสนใจในแนวทางไก่เขาอะนะเราก็ชอบแบบนั้นเราก็เอามาคู่หนึ่งเลยนะครับเอามาคู่หนึ่งขอให้มันผสมกันได้เดี๋ยวซุ้มฟาร์มนั้นเขาจัดมาให้เอง นะครับผม บอกราคาท่านี้ก็โอนเงินไปแล้วก็ส่งไก่มาให้คู่หนึ่ง เลี้ยงประคบประหงมให้มันโตปีหนึ่งผสมกัน ลูกออกมานะฮะใช้เวลา2ปี ก็จะได้ลูกมันก็จะได้เช็คแล้วนะครับ นะอาจจะไปปีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับได้เช็คลูกแล้วแต่ถ้าแบบแรกๆที่ผมว่าเมื่อกี้ก็คง <coughs> 4 หรือ 5 ปี ถึงจะได้เช็ค นะ 4-5 ปีได้เช็คกับ ปีกว่าๆหรือ2ปีเนี่ยอ่ะ2ปีกับ5ปีได้เช็คนะอารมณ์รอก็ต่างกันละ นะ พอ5ปีไอ้5ปีเช็คเนี่ยต้องลุ้นอีกนะว่ามันจะนิ่งมากน้อยแค่ไหนส่วนไอ้ปีกว่าๆ2ปีเช็คเนี่ยรู้แล้วว่าต้นสายเข้ามาแบบนี้ ไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะมีโอกาสได้ไก่จริงเร็วกว่า นะฮะเร็วกว่า ประมาณนี้นะครับนะคลิปยาวๆเนาะนะครับวิธีมีไก่กิ่งได้โดยที่ใช้งบไม่เยอะ นะครับผมส่วนผมก็ซื้อเอาเลยเนาะนะครับไม่ใช่ว่า ใช่สี่เสียรวยเอาก็ มันก็ต้องยังไงล่ะ พูดไปก็เดี๋ยวจะว่า ขี้โม้อีกนะฮะก็ จะพูดยังไงวะ เอานะฮะถ้าทุกคนเข้าใจอย่างนั้นเนาะนะครับผมก็ อย่างว่าแหละผมก็ เป็นผมแบบนี้ทางที่ท่านเห็นนะฮะ ผมก็มีบริษัทมีโรงงานมีฟาร์มมีพ่อไก่ในราคาหลักล้านนะครับผมตามที่ท่านเข้าใจนั่นแหละครับถูกแล้วนะครับผมก็ซื้อเอาเลยนะครับ ซื้อสุดใจมาเลย นะ2 ล้านเห็นไหมซื้อม้าเหล็กมาเลย 900,000 นะครับผม เป็ดทองก็ นะ ขอพี่เข้ามาเลยอะไรอย่างนี้นะครับก็แบ่งสายพันธุ์กันเห็นไหมก็ได้มาง่ายๆ ก็ได้มาง่ายๆโดยที่ใช้เงินนั่นแหละนะครับผม นะครับ โอเคครับก็ <coughs> ชอบซุ้มฟาร์มไหนนะครับก็สามารถ ไป เลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับผมว่า ผมมั่นใจมากเลยว่าซุ้มฟาร์มที่ทำไก่เหมือนกันกับผมเนี่ย นะครับ นะไก่เอาไปเพาะต่อเนี่ยเขาเอาไปต่อยอดเขาเรียกเอาไปต่อยอดไม่ต้องไปเริ่มต้นให้มันวุ่นวาย มากนะครับต่อยอดเลยนะครับแล้วท่านก็จะได้ ของดีในเร็ววันนะครับผมมีโอกาสได้ดีเลย นะ โอเคนะครับ หรือมีเงินแล้วท่านก็ซื้อไก่กิ่งตัวนั้นตัวเดียวมาเลยหนุ่มๆอย่างเงี้ยเนาะง่ายดี นะครับสวัสดีครับ